สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันในรายวิชาสังคมศึกษานะคะชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้เราขึ้นบทที่6แล้วค่ะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนเคยได้ยินนะคะคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจลึกซึ้ง กันเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะพร้อมแล้วไปกันเลย
เราเชื่อว่าทุกคนอยากจะเห็นโลกใบเดียวที่เรามีใบนี้พัฒนาไปในทางที่ดีกว่าเดิม เราคิดแบบนั้นแล้วเราก็ใช้ชีวิตประจำวันของเราไปตามความเคยชิน พอรู้ตัวอีกทีโลกของเราก็กลายเป็นแบบที่เราไม่ได้อยากจะให้เป็นซะแล้ว ทุกวันนี้เราต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติบ่อยและรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ผู้คนอดอยากขาดแคลนอาหาร เกิดวิกฤตโรคระบาดคุณภาพชีวิตของประชากรโลกแย่ลงเพราะเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติกันอย่างเกินพอดี เราฝันถึงโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ตอนนี้เราคงต้องขอเอาตัวเองให้รอดก่อน เพราะปัญหาที่เราต้องเผชิญก็วิกฤตไม่แพ้กันเพราะเราบางคนเรียนจบแล้วไม่มีงานรองรับ บางคนต้องตกงานในวันที่ของกินของใช้กลับราคาแพงสวนทางกับรายได้ บางคนกำลังท้อกับความจนที่ไม่ใช่แค่จนเงินแต่รู้สึก จนหนทางเพราะมองไม่เห็นวิธีที่เราจะหลุดพ้นจากสภาวะนี้ได้เลย ประเทศไทยของเราก็เคยเผชิญวิกฤตมาแล้วครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช 2540 แล้วก็ผ่านมันมาได้ด้วยคำสอนที่หลายๆคนยังคงคุ้นหูปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยทรงตระหนักถึงภัยรอบด้านที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนไทยในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงได้พระราชทานคำสอนที่ออกแบบมาจากคนไทยเพื่อให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง เพราะเมืองไทยของเรามีดินน้ำป่าอุดมสมบูรณ์มีทรัพยากรธรรมชาติหลากหลาย เป็นแหล่งผลิตอาหารสำคัญของโลกแล้วนิสัยของคนไทย ก็มีน้ำใจชอบช่วยเหลือกัน เราจึงเหมาะที่จะพัฒนาด้วยความเข้มแข็งจากต้นทุนในบ้านของเราเองทำให้เราพึ่งพาตนเองได้ สำหรับเกษตรกรสามารถเดินตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยการทำให้พื้นที่ของเรา สร้างของกินของใช้ที่จำเป็นในชีวิตให้ได้ครบถ้วนให้เราอยู่ได้อย่างไม่เดือดร้อนก่อนมีเหลือแล้วจะแจกหรือจะขายก็ทำได้ ซึ่งความรู้ต่างๆก็มีให้ศึกษาจากคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 และดูงานได้จากตัวอย่างความสำเร็จมากมายครอบคลุมทุกขนาดพื้นที่ทุกภูมิประเทศ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำการเกษตรก็ทำได้ด้วยการใช้จ่ายให้พอเหมาะกับรายได้ที่เราหาได้ลดความต้องการส่วนเกิน และหาความรู้เพิ่มสร้างรายได้เพิ่มโดยที่คิดถึงความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นหลักไม่แสวงหาความร่ำรวยที่ได้มาจากการเบียดเบียนผู้อื่น ส่วนใครที่ไม่มีทั้งงานไม่มีรายได้แล้วยังไม่มีพื้นที่การเกษตรก็ใช่ว่าจะทำอะไรไม่ได้ เพราะสิ่งที่เรายังมีอยู่คือความรู้ความสามารถแรงงานและเวลา เราสามารถใช้ต้นทุนที่เรามีเข้าไปเติมเต็มให้คนที่ต้องการความช่วยเหลือได้ ผลตอบแทนที่ได้อาจไม่ได้มาในรูปของค่าจ้างแต่เป็นรูปแบบอื่นเช่นความอยู่รอดหรือโอกาส เราไม่ได้แสวงหากำไรสูงสุดแต่เป็นประโยชน์สูงสุดจากการใช้ต้นทุนที่เรามีเพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีมีความมั่นคงสร้างสังคมที่พร้อมให้ความช่วยเหลือกัน จะเห็นว่าพอเพียงไม่ใช่แค่การประหยัด แต่เราใช้จ่ายได้อย่างไม่เดือดร้อนผู้อื่นและตัวเราเอง ไม่ใช่พอเพียงแล้วอยู่นิ่งเฉยโดยไม่พัฒนา เราพัฒนาอยู่ตลอดและทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพื่อสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนขึ้นมาให้ได้จริงๆไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรทุกคนก็นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับชีวิตของตัวเองได้ เราไม่ต้องผลิตของใช้ของกินเองทั้งหมด แค่เราเริ่มพึ่งพาตนเองให้ได้1ใน4หรือ 25% ของความต้องการทั้งหมดก็นับว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสังคมที่ดีขึ้นและโลกที่ดีขึ้นจะไม่ใช่แค่ภาพในอุดมคติเราสร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นจริงได้ด้วยพลังสามัคคีจากพวกเราคนไทยทุกคน
จบไปแล้วนะคะในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเห็นไหมคะว่าเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการพึ่งตนเองแต่ไม่ใช่การพึ่งตนเองทั้งหมดนะคะ คือการพออยู่พอกินพอใช้นั่นเองนะคะเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญา ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงชี้แนะแนวทางในเรื่องการดำเนินชีวิตนะคะให้กับคนไทยได้ดำเนินชีวิตแบบพออยู่พอกินพอใช้และพึ่งตนเอง ภาพนี้คือใครคะนักเรียน ท่านคือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะคะ เป็นผู้ดำริในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงให้ประชาชน คนไทยทุกคนได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ได้ลงไปแค่ที่เกษตรกรเท่านั้น แต่เหมาะกับทุกอาชีพ เหมาะกับทุกๆคนที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยการพออยู่พอกิน พอใช้และพึ่งตนเองนะคะ ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เริ่ม พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ โดยมีพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 4 ธันวา ในปี 2540 แล้วก็ในปี 2541 ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจโลก ใช้ว่าคำว่าเศรษฐกิจโลกตกต่ำ เกิดเหตุการณ์ต้มยำกุ้ง นะคะ มีหลายธุรกิจล้มละลาย เนาะ พระองค์ท่าน จงเห็นความสำคัญ จึงเห็นความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็ทรงมาดำรัสให้แก่บุคคล ได้นำไปปรับใช้ในชีวิต โดยให้ความหมายที่กว้างคือพอเพียงคือเพียงพอ เพียงนี้ก็พอทำอะไรก็ต้องพอเพียง หมายถึงพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภมาก พอเพียง อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหรา แต่ ก็ได้ แต่จะต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น คือพอประมาณพอใจในสิ่งที่ตนมี โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองนะคะ โดยความหมายพอเพียงก็คือความพอประมาณและมีเหตุผลเนาะเรามาดูในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกันค่ะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ห่วง 2 เงื่อนไข นะคะ ห่วงแรกคือพอประมาณ ห่วงที่ 2 คือมีเหตุผล ห่วงที่ 3 คือมีภูมิคุ้มกันนั่นเอง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน 2 เงื่อนไขคือความรู้กับคุณธรรมนะคะ ความรู้กับคุณธรรม มาดูพอประมาณ พอประมาณก็คืออยู่ในความพอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ตัวอย่างเช่น เวลาหนูทานข้าวอะค่ะ เมื่อหนูรู้สึกหิว หนูทาน ทาน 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 ทานมากเกินไป จะทำให้หนูรู้สึกเป็นยังไง แน่นใช่ไหมคะ ถ้าทานน้อยเกินไป ฉันอยากดูแลตัวเอง อยากไดเอท อยากลดอาหาร อยากผอม ทานน้อยเกินไปก็จะทำให้นักเรียนไม่อิ่มท้อง เนาะ ร่างกายไม่รับสารอาหารเท่าที่ควร ดังนั้นควรทานอยู่ในความพอดี ก็คือความพอประมาณ คือการพอดีไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะคะ มีเหตุผลคือก่อนจะทำอะไร คิดให้รอบคอบนะ ว่าถ้าเราทำไปแล้ว ผลที่ตามมา มันจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นผลดีหรือผลเสีย แล้วผลนี้จะเกิดกับใครบ้าง ดังนั้นคิดก่อนทำนั่นเอง ด้วยความรอบคอบสร้างภูมิคุ้มกัน ก็คือรู้จักวางแผนเตรียมตัวรับมือต่อสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเราไม่รู้ค่ะว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ตัวอย่างเช่นถ้าหนูอดออมตั้งแต่ตอนเนี้ย เก็บเงินออมเงินทุกวันทุกวันทุกวัน ก็เหมือนเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราได้ อนาคตข้างหน้าจะต้องเรียนต่อในระดับที่สูง หรือมีเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องใช้เงินจริงๆ เราก็สามารถนำเงินออมของเราไปใช้ได้นั่นเอง อันนี้เรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองพร้อมรับมือต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ สองเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไข คุณธรรมนะคะ เงื่อนไขความรู้ ความรู้ก็เหมือนคนเก่งใช่ไหมคะ ก็ต้องมีความรู้ที่ถูกต้องและนำไปปฏิบัติได้จริง ความรู้ก็เหมือนคนเก่ง เราจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องเป็นคนดีด้วย ก็ต้องมีคุณธรรมนั่นเอง คุณธรรมก็คือรู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่เห็นแก่ตัว อยู่ในศีลอยู่ในธรรม เห็นไหม มีสองเงื่อนไขคือความรู้กับคุณธรรม จะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องมี เป็นคนดีด้วย ก็คือต้องมีความรู้ควบคู่กับคุณธรรมนะคะ เป็นหลักสองเงื่อนไขนั่นเอง ทีนี้หยิบแบบฝึกขึ้นมาค่ะ หยิบแบบฝึกทักษะวิชาสังคม เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกไปพร้อมกันนะคะ เปิดไปหน้าที่ 34 นะคะ 34 แบบฝึกทักษะที่ 1 เขาบอกว่าให้นักเรียนวาดแผนภาพแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ถูกต้อง วาดแผนภาพแนวคิดก็คือ 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนั่นเองค่ะ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ห่วงแรก พอประมาณ ห่วงที่ 2 มีเหตุผล ห่วงที่ 3 มีภูมิคุ้มกันนะคะ 2 เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขความรู้ แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรม เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกัน ให้หนูหยิบดินสอขึ้นมานะคะ แล้วก็ ถ้าใครมีวงเวียนใช้วงเวียนได้ก็ดีเลยค่ะ หรืออาจจะมีสิ่งของที่มีลักษณะเป็นทรงกลม อย่างเช่น ขวดน้ำ ขวดน้ำขวดเล็กอย่างเงี้ยค่ะ วาดห่วงเลย ห่วงแรกขึ้นมาแล้ว ห่วงแรกคือพอประมาณเอาให้กลมนะลูก เหรียญ10ก็ได้ค่ะ หรือหนูอาจจะใช้ขวดน้ำก็ได้ และเขียนตรงกลางห่วงว่าพอประมาณ พอประมาณคืออยู่ในความพอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนั่นเอง ห่วงที่2 ตามมาด้วยห่วงที่2ติดๆเลย มีเหตุผล หนูสังเกตไหมคะว่าทั้งสองห่วงจะเกี่ยวกัน จะมีการทับซ้อนกันหน่อยๆ เห็นไหมคะ การมีเหตุผลคือการคิดก่อนทำ มีความรอบคอบก่อนที่จะลงมือทำ คำนึงถึงผลที่จะตามมา อันนี้เรียกว่ามีเหตุผลนะคะ ไปห่วงที่3ค่ะ มีภูมิคุ้มกัน เห็นไหมคะว่าทั้ง3ห่วง เขาจะมีเกี่ยวกันทั้ง3ห่วงเลยนะคะ เขาไม่แยกออกจากกันเลย ดังนั้นเราก็ต้องพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิต ภูมิคุ้มกันก็คือการเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ก็คือการรู้จักวางแผนนั่นเอง เขียนเลยค่ะ ทั้ง3ห่วงนะคะ พอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน เอาให้สวยนะลูก เอาให้กลม 2เงื่อนไขค่ะ คือเงื่อนไขความรู้ เราจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้เนาะ ความรู้ก็คือการในเรื่องของปฏิบัติที่ถูกต้อง แนวทางต่างๆที่นำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต อันนี้จะสอดคล้องในเรื่องของความรู้ เราจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องเป็นคนดีก็ต้องมาด้วยควบคู่กับคุณธรรม คุณธรรมก็คือในเรื่องของจิตใจ ความรู้ผิดชอบชั่วดี อันนี้จะเป็นในเรื่องของคุณธรรมนั่นเอง เมื่อนักเรียนทำได้อย่างคุณครูแล้ว เขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนใช้สี ตัดเส้นกรอบให้สวยงาม เอาให้สวยงามเลยนะคะ และระบายสีข้างล่าง มีตัวการ์ตูนอยู่ด้านล่าง ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม เมื่อเสร็จเรียบร้อย ตรวจทานเรียบร้อย เขียนชื่อเลขที่ด้านมุมบนขวาของ ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เขียนชื่อจริงตามด้วยเลขที่นามสกุลไม่ต้อง เด็กหญิงเด็กชายไม่ต้อง เขียนชื่อจริงตามด้วยเลขที่ คิดว่างานหนูเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะถ่ายส่ง นักเรียนก็ ถ่ายส่งเข้ามาในอัลบั้ม เดี๋ยวคุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะ พยายามทำงานให้เป็นปัจจุบันเนาะ งานหนูจะได้ไม่เยอะ ทำให้เป็นปัจจุบัน งานจะได้ไม่เยอะนะคะ จบไปแล้วในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเอง พระองค์ทรงพระราชดำรัสให้กับประชาชนชาวไทยทุกคน ทุกอาชีพ ทุกเพศ ทุกวัย ได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ในชีวิตประจำวัน ได้นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือในเรื่องของการพออยู่พอกินพอใช้ พึ่งตนเองให้ได้ นั่นเอง อันนี้เป็นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีทั้งหมด 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ห่วงแรกพอประมาณ ห่วงที่ 2 มีเหตุผล ห่วงที่ 3 มีภูมิคุ้มกัน และ 2 เงื่อนไขคือเงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรมนั่นเอง อย่าลืมนะคะ ตามงานให้ทัน เคลียร์งานให้เรียบร้อย และตั้งใจเรียน สำหรับวันนี้นะคะ จบไปแล้วในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ